มาข้างมาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยต่อแถวหน่อยช่วยต่อแถวหน่อยค่ะช่วยต่อแถวฝั่งนู้นหน่อย
ถอยค่ะถอยอย่าอย่าอย่าล้ำค่ะอย่าล้ำ
ถอยหลังไปนู้นเลยอ่ะถอยถอยหลัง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  อันเนี้ยห่างแถวถอยไปเลยเออนั่นแหละ ก็วนไงก็วนไง
ย้ายไปตรงนี้
ของงานเหรอ อะไรสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรอันเดียวก็พอแล้ว
น่ารัก
เผื่อพี่ออน
ฮะ
เผื่อ
ได้เอาเผื่อๆเลยหลายๆอันเลย
เดี๋ยว
อันงั้นเผื่อด้วยนะเผื่อก่อน
เผื่อเพื่อนได้ไหม
ได้ครับ
บอกพี่ไม่เติม น้องสาวน่ารักจัง
อะไรนะ
ได้เดี๋ยวหยิบให้ ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งเขาบ้างไอ้หนึ่ง ต้องเจอ เฮ้ยถอยหลังหน่อยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ที่ทางเดินเลย
ได้ได้ได้ ไม่แพงหรอกซื้อมาแล้วเลยซื้อเลย ใจเย็นอย่าเพิ่งยังไม่ได้
ทางนู้นยังไม่ได้ทางนู้นยังไม่ได้เลย
นี่ครับ อ่ะใครยังไม่ได้หยิบก่อนเอาให้คนยังไม่ได้ก่อน
เอาไอ้คนนี้ยังไม่ได้ก่อน
ไม่ได้หวานทานใจเย็น สองอันพอตัวขนาดนี้
ใจดีมาก
อารมณ์คนนะครับ อย่าทำให้การที่เรารักใครแล้วต้องให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ
โอ้
เอาให้เหลือ
ผมคลิปผมคลิป
ครับ
เหลือยังเดี๋ยวจะได้
โอ้ยอากาศร้อนมากเลยอ่ะ
ไม่ชินเลยจี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนรู้ก่อน
แม่เขาจะขอจับมือ ขอจับมือเขาขอจับมือ
หมดแล้วครับ ได้อะไรฮะ หมดแล้วฮะ อ่ะใครเอาถุง เยอะตลอดเวลา
จับมือ
นะ หล่นพื้นมาเลย ไม่เสียนะครับ อ่า
ครับขอจับมือหน่อยขอจับมือป้าออกมาขอจับมือป้าขอจับมือหน่อย
พรุ่งนี้ไปงานด้วยกันนะ
ไปไป กันนะพี่ด้วย พวงมาลัยค่ะ ไม่ได้ไปเนาะ
ไปดิ
กี่เพลงครับ
เนี่ยยังไม่ได้ซักเลยซื้อ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึงคิดถึงนะครับ
บายครับ
ไม่รถอยู่ข้างนอก รถอยู่ข้างนอกเลยเหรอ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องการรถอยู่ข้างนอกนี่ครับ รถอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ตั้งแถวตั้งแถว
อยู่นี่ พรุ่งนี้เจอกันลูก
เอารถ
เจอกัน
โอเคกะโอเคกะ
เนี่ย ไปครับไปครับ
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันเจอกัน
จับหน่อยจับหน่อยพักผ่อนด้วยพักผ่อนด้วย สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดคืออะไร
เออ
ศูนย์องศา
เออทำไมสีกุญแจเป็นสีเขียว กุญแจไม่สีเขียวอ่ะ
มันบังอยู่ไง ข้างในมันเป็นสีเขียว แต่ตัวนั้นเป็นสีฟ้าตัวใหญ่
ทำไมมันร่วง ทำไมมันร่วง ทำไมมันร่วงอ่ะแผนการอะไรของไม่ดีแต่ของไม่ดี
ไม่ผมไปดึงมันเองแหละ
ไม่
อ๋อใช่ไหม
ไปดึงทำไม
ไม่ไม่จัดสวยไงมันแรง
อ๋อ พรุ่งนี้เจอกัน
ไปไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ไป
ได้อยู่จบ